ดีค่
อืมจรวด
ครับ
ะ
วันนี้มีแอด
มาติดตามแนวทาง
ค่ะติดตามแนวทาง
อืม
ครับไม่เคยไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียว
จากช่างจรวด ค่ะ
ครับ
ตราบใดที่กองสลากยังไม่หยุดให้
ค่ะ
จำหน่ายเลขเราก็จะตามกองสลากไปทุกงวดเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แนวทางรัฐบาลเนาะ
รัฐบาลรัฐบาลไทยเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ไม่แนะนำให้เล่นการพนันเด้อ
อืม โปรดใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ
นำแต่รัฐเออ อืมใช้งาน
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
บอก ใช้วิจารณญาณการรับชม
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกตัวไหน
ค่ะ
ครับ
ครับไม่มีใครรู้อันนี้ไม่มีใครรู้จริงนะคนขายลอตเตอรี่ยังไม่รู้เลย
อืม ขนาดคนขายลอตเตอรี่เขายัง
ค่ะ
ถ้าถ้า
ค่ะ
ไม่รู้อันนี้
ลอตเตอรี่รู้ก็เก็บไว้แล้วไม่ไม่ขายให้พวกเรา
<laughs> เขาเอาเอาเองหมดแล้วเนาะ
เออ
ครับ อันนี้ไว้เป็นแนวทางเฉยๆท่านที่ยังไม่มีเลขซื้อ
อืม ครับ อืม
หรือยังไม่มีเลขในใจครับขอบคุณทุกช่องที่มาถ่ายทำเพชรพารวยหลักกิโลกดติดตามด้วย
มีหมด
ค่ะ
แล้วก็รอยทรัพย์นำโชค แล้วก็ประทิป Channel เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ให้ท่านติดตามไว้ในดวงใจของท่าน
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็กดติดตามช่างจรวดด้วยเลขก็มีเข้ามีหลุดมีเฉียดมีเข้าเหมือนเรายิงนก
อือฮึ
อืม
ตกปลาแหละ
ค่ะ
อืม
ครับมีเฉียดมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ครับงวดนี้ก็มีมีความฝัน
ไม่งั้น ค่ะ
ฝันน่าจะสามสี่วันมาแล้วแหละได้ปล่อยไปช่องคุณมิก Channel แล้ว
อืม
อืม
คือถ้าผมปล่อยเลขไหนก็จะเป็นปล่อยเลขนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนเลขไม่มีการเปลี่ยนกระดาษใช้ความซื่อสัตย์กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แล้วก็คนดู
ค่ะ
คนดูยังไงก็เขารู้ว่าเราปล่อยเลขไหนไปถ้าเราปล่อยสามครั้งสามกระดาษก็จะ
มันมันขาดความเชื่อถือเนาะ
คนดูก็จะว่าเราเออขาดความเชื่อถือเราปล่อยกระดาษเดียวจนหวยออกเนี่ยมันจะได้ความได้ใจคนดูเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็มีความฝันว่าฝันคืนแรกอ่ะคือฝันสองคืนติดฝันคืนแรกอ่ะเห็นลูกแก้วลอยมาเท่าลูกบอลอ่ะบริเวณนี้แหละที่องค์ปู่อ่ะลอยมาสามลูกเลยสามลูกแล้วเห็นเลขอยู่ในลูกแก้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
อยู่ในลูกลูกละลูกละลูกละชุดลูกละชุด
ค่ะ
แต่เป็นเลขสีดำในลูกลูกแก้วฝันว่าลูกแก้วลอยมา
ในลูกแก้ว
ค่ะ
เป็นลูกแก้วพญานาคหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นความฝัน
อืม ค่ะ
ไม่ได้มโนขึ้นเองแต่ฝันจริงๆ
เป็นความฝัน ค่ะ
ครับ
ก็เลยจดเลขไว้พอฝันคือแรกในจดเลขไว้หมดแล้ว
ค่ะ
คิดว่าจะไม่ฝันอีกแล้วแหละมีแค่เลขแค่แค่นี้แหละแต่คืนที่สองติดกันฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่ามีลูกแก้วลอยมาเป็นเป็นลูกแก้วอีกสามลูกลอยมามาลอยรอบตัวเลย
อืม
เหมือนรอบแรกลอยข้างหน้าที่ฝันคืนแรกคืนที่สองอ่ะมีลูกแก้วมาอีกสามลูกแต่นี่มาวนรอบตัวก็เลยจดเลขไว้อีกเราก็งงเอ๊ะทำไมมันมีลูกแก้วหกตัวจริงๆมาสามตัวเราก็ว่าว่าพอแล้วนะหรือว่าลูกแก้วหกตัวนี่จะเป็นเลขวงล้อหกหลัก
ครับ
หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้อันนี้เราไม่รู้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขที่ได้มาก็คืออันนี้ไม่รู้สำนักไหนออกก่อนหลังเราไม่รู้แต่นี้มาตามความฝันจริงได้จดเลขนั้นไว้จริงครับแต่ผมว่างวดนี้มีสิทธิ์มา
ค่ะ
สองตัวนี้มาแน่นอนคือไม่รู้แต่ความคิดผมว่าเลขเลขในหกตัวนี้มีสิทธิ์มา เอฟ ซี คงอยากรู้อยากลุ้นแล้วว่าเลขอะไรเนาะ
ครับ
ตรงใจหรือเปล่า
เออ ขอถามหน่อย ลูกแก้วมันลูกแก้วใหญ่ไหม?
ใหญ่เท่าลูกฟุตบอลเนี่ย
เออลูกแก้ว
ลอยลงมาแต่ลูกแก้ว
โอ้โฮ
ลอยมา
ใสนะ
อ่า
อืม
อาจจะเป็น
เหมือนลูกแก้วพญานาค
อืม
แก้วพญานาค
ลูกแก้วมังกร
เนาะใช่
แก้วมังกรครับ
อืม
ก็คือเลขเลขเลขนี้แหละ
อืม
อันนี้
เลขในลูกแก้ว
ครับ
ให้ลูกแก้วลอยมา
ลอยขึ้นมาลอยมาคืนแรกนี่
อืม
อืม
ลอยมาลอยนี่คืนแรกเลยได้มาหนึ่งเก้าหกห้าแล้วก็หนึ่งห้าอันนี้เห็นเห็นในลูกแก้วจริงๆเลยแล้วก็จดไว้
ค่ะ
ครับ
แต่ลูกแก้วไม่ได้เล็กนะนี่นะเท่าลูกฟุตบอล
ค่ะ
ครับ
ก็เก็บลอยมาเป็นตัวเลขแล้วก็เก็บไว้ ว่าเออคงจะไม่ฝันเห็นเลขอีกแล้วมั้งพอคืนที่สองฝันมันมานั่งอยู่ตรงนี้ที่เดิมเลยแต่ทำไมมาลูกแก้วมาลอยมาอีกนี่ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นคืนแรกได้หนึ่งเก้าหกห้าหนึ่งห้า
ค่ะ
คืนที่สองได้สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วห้าสอง
ค่ะ
อ่า ในลูกแก้วหมด
ในลูกแก้วได้แค่นี้
ค่ะ
อืม อืม
นี่ได้แค่นี้จริงๆ
อืมค่ะ
เลข
ค่ะ
เลขลูกแก้ว
อันนี้ นะคะ เลขลูกแก้วช่างจรวดนะคะ
ครับ ครับเลขในในลูกแก้ว
ค่ะ
ลูกใหญ่เท่าลูกฟุตบอลอ่ะ
ลูกใหญ่เท่าลูกฟุตบอล
ครับ
แต่ลอย ลอยได้เนาะ
ลอยได้
ลอยได้
อืม
ครับ
ค่ะ
และนี่นี่ก็เป็นเลขเบอร์โทรถ้าใครอยากถามสอบถามเส้นทางมาที่ปู่องค์ดำก็เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า
ครับ
ค่ะ
เผื่อใครอยากมากราบไหว้ปู่องค์ด
ใครจะมากราบไหว้ปู่องค์ดำก็
ค่ะ
ำครับ
โทรสอบถามช่างจรวดได้เนาะ
สอบถามได้ครับ
ค่ะ
ในเบอร์ศูนย์เก้าแปด
เบอร์ แปด
ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า
ห้าศูนย์ห้าห้าครับอันนี้ผมศรัทธาในปู่พญานาคองค์ดำ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ที่ผมได้สร้าง
หนึ่งสองหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าห้า
ครับ
ครับ
ส่วนเลขจะเข้าไม่เข้าเราก็ไม่รู้อยู่ที่บุญแต่ละท่านเนาะ
เบอร์โทรช่างจรวด
ครับ
ค่ะ
ครับศรัทธาก็คือศรัทธาแต่ว่าเราศรัทธาในองค์ปู่ตัวเลขก็อยู่ที่ถ้าให้ก็ให้ได้แต่ว่าอยู่ในที่บุญของท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บางคนซื้อถูกก็มีไม่ถูกก็มีได้เลขในนี้
ค่ะ
อืม
ก็เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ให้มาชุดเดียวกันแต่แล้วแต่
เป็นความฝัน
ค่ะเป็นความฝัน
คนบุญบารมีเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขนี้ผมว่ามีสิทธิ์มาไม่รู้แต่ถ้าผมชอบนะ
ชอบตัวไหนคะ
ชอบสี่ศูนย์
สี่
ค่ะ
กับหนึ่งห้า
ศูนย์ค่ะ กับหนึ่งห้า
นี่ชอบแค่นี้
สี่ศูนย์กับหนึ่งห้า
ค่ะ
ครับเพราะว่าคืนในที่มาสองสองคืนติดตัวนี้ชัดที่สุด
ค่ะ
คืน
อืม
คืนแรกเนี่ยตัวท้ายชัดที่สุด
ค่ะ
แต่คืนที่สองตัวหน้าชัดที่สุด
ค่ะ
อืม
ตัวหน้าชัดที่สุด
ครับถ้าชอบชอบ
อัน
สี่ศูนย์
งวดนี้ชอบหนึ่งห้ากับสี่ศูนย์
ค่ะ
อืมเลขช่างชอบ
ค่ะ
หนึ่งห้า กับสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
เป็น
ชอบหนึ่งห้ากับ
แนวทางเด้อค่ะ
แนวทาง
เป็น
สี่ศูนย์
เลขท้ายครับเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว
แนวทางค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าผมเน้นนะ
ค่ะ
หนึ่งห้าสี่ศูนย์เน้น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 เลย
ค่ะ
อืม
ครับ
เป็นเลขความฝัน เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นแนวทางค่ะ
เด้อค่ะ
เป็นความฝัน
กันเอฟซี
ถูกผิดก็อย่าว่ากัน
เลขความ
จะ
เนาะค่ะเนาะ
ฝันแนวทาง
ว่ากันเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับไม่มีใครรู้ว่าเลขออกตัวไหน
ผิดก็อย่าว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ค่ะ
ถ้าผมรู้ผมรวยแล้ว
ค่ะ
อืม
<laughs> อันนี้เป็นแนวทาง
คือเอาคนเดียวเนาะ
เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนว
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
เป็นเลขเลขแบ่งปันกัน
แบ่ง
ค่ะ
ครับ
ปันกัน
ถ้ารู้ในตัวไหนออกก็มาซื้อคือไม่แนะนำอันนี้คือซื้อลอตเตอรี่แค่คนละใบ
อืม
ค่ะ
คนละใบเนาะไม่
ครับ
อืม
ถ้ามี เรามีแค่ไหน ไม่ต้องไปหยิบไปยืมคน
มีมีแค่ไหนซื้อแค่นั้น
อืม
ซื้อเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมัน
ก็ไปตามราม ตามกำลังเนาะ
ตามกำลังเราที่ซื้อไม่
อืม
ค่ะตามกำลัง
แนะนำให้ซื้อเยอะ
ครับ
ถ้าท่านไม่ชอบตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้
ค่ะ
ครับ
บางคน เอฟ ซี ตัวนี้ชอบตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้คือท่านชอบตัวไหนให้เอาตัวนั้น
ค่ะ
อืม
ครับแต่ถ้าผมชอบผมชอบแค่สองตัว หนึ่งห้ากับสี่ศูนย์
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ
เป็นความชอบส่วนตัวของช่างเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าช่องเพชรพารวยเขาชอบ เอฟ ซี ชอบเลขนี้หนึ่งเก้ากับหกห้าก็ได้
ค่ะ
ครับ
หรือร้อยซับนำโชคชอบหนึ่งห้ากับห้าสองก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ปฏิทิพย์ชาแนลชอบสี่ศูนย์ห้าศูนย์ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
คืออยู่ที่บุญแต่ละท่าน
อืม อืม อยู่ที่คน
จะ
ใช่ค่ะ
ชอบด้วยเนาะ
ชอบเลขไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับเราเพียงแค่เลขเลขตัวเลือกที่ว่าฝันจริงๆครับอันนี้เป็นความฝันที่แบบงวดที่แล้วผมให้สามหนึ่งถ้าใครซื้อขึ้นลงสี่หนึ่งก็ถูก
ครับ
ค่ะ
แต่บุญแต่ละท่านที่จะคนที่จะถูกอ่ะต้องคนมีบุญจริงๆอย่างนี้ผมผมเชื่อ
ค่ะ
บางอาจารย์บอกถูกสี่งวดติดคนไม่ถูกก็มีต้องอยู่ที่บุญ
ค่ะ
ถูกต้อง
ซื้อไม่ได้ตัดไม่ได้สลับก็
ค่ะ
อืม
มีถูก
อยู่ที่บารมีเนาะบุญ
อยู่ที่บุญวาสนาคือว่าแหละเนาะค่ะเนาะ
ครับ
วาสนาเถียงกัน
ซื้อล่างออกบน
ใช่
ไม่ได้ <chuckles>
เนาะ ซื้อบนออกล่างแบบนี้เนาะ
บนออกล่างซื้อล่างออกบนแต่ถ้าคน
ค่ะ ผู้ใด
อืม
คนมีบุญเหมือนเอสเพชรพารวยนี่ซื้อก็ถูกงวดที่แล้วก็มีโชคอยู่
โอ้ได้เลขไปตรง
อืม
ๆ เอาบ่เป็นก็ได้นะคะเอาบ่เป็น
อืมเอาให้เป็น
เอาบ่ถูกก็มี
ครับเอาให้ถูกให้เป็นครับเอาถ่ายคลิปแล้วก็อวยพร เอฟ ซี
ค่ะ
ให้ร่ำรวยทุกทุกท่าน
ค่ะอะ
ครับซื้อสลากกินแบ่งก็ละใบแค่นั้นไม่แนะนำให้ซื้อเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับใครที่ศรัทธาองค์ปู่ก็อยากมาก็เดือนกลางพฤศจิกา
ค่ะ
ติดต่อสอบถามหมายเลขศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ห้า
ค่ะ
ครับ
ครับ
ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าค่ะ
เดือนพฤศจิกาเด้อค่ะวันที่
กลางกลางเดือน
ค่ะ
กลางเดือนเนาะค่ะเนาะกลางเดือน
มันกลางเดือนครับมาร่วมแห่ด้วยกัน
เดือนพฤศจิกากลางกลางเดือน
รับสมัครนางรำ
อืม
สองกิโลนะนางรำต้องต้องรำสองกิโลนะถ้ารำใครรำสองกิโลไม่หยุดมีรางวัลที่นี่
อืม มีรางวัลรำมาราธอน
มีรางวัลใครรำมาราธอน
<chuckles> มีถ้วยให้
มีถ้วยให้อาจจะเป็นถ้วยทำพริก
<chuckles>
ถ้วยใส่ถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงโอเคนะขอบคุณครับ เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณช่าง
ครับมีโชคมี
ค่ะสวัสดี
จรวดมาก
ลาภทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้ซีทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ